สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่องปามี่ DIY อีกแล้วนะคะ วันนี้ปาล์มก็จะพาทุกคนไปทำของเล่นอีกแล้วค่ะ ของเล่นที่ปาล์มจะพาไปทำนะคะ ก็คือสกูชี่จากกระดาษค่ะ โอเค ทุกคนคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปาล์มด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลยดีกว่า ใครพร้อมแล้ว กดไลค์เลยค่ะไปกัน อุปกรณ์ที่จำเป็นนะคะ ก็คือกระดาษเช็ดชู่ที่มีสีหรือว่าจะใช้เป็นเช็ดชู่แบบม้วนก็ได้นะคะ แบบนี้โอเค เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นเทปนะคะ แค่นี้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่า ไปกัน นี่นะคะ เราก็จะเอากระดาษเช็ดชู่แบบนี้นะ มากางออกนะคะ กางน้องก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะติดเทปให้ทั่วเลยนะคะ ติดให้น้องแข็งขึ้นนะคะ แล้วก็บีบไม่พังง่ายเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปติดเทปกันก่อนเลยดีกว่า ไปกัน เราจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เป็นซานตาคลอสเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะติดแบบบรรจงนะคะ อันนี้ แน่ เฮ้ย เราจะติดแบบช้าๆนะคะทุกคนอันนี้ ขั้นตอนนี้ก็จะยุ่งยากนิดนึงเนาะ นี่นะ ถ้าเราติดแบบนี้ก็จะได้แบบเรียบๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ติดทุกอันเลย ติดให้ทั่วเลยนะคะ โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็ติดทั่วแล้วนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆดึงออกมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะดึงทีละช้าๆนะ ดึงทุกอันเลยนะคะ ดึงทีละข้างเนาะ โอเค เดี๋ยวเราดึงข้างนี้ออกมาก่อน แล้วก็เดี๋ยว นี่นะทุกคน ทุกคนจะเห็นว่ามันมีเลยๆออกมานะคะ ให้พับเข้าไปข้างในเลย เพราะว่ามันจะทำให้น้องแน่นขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเราพับเลยนะคะ ต้องพับให้พอดีนะทุกคน นี่นะคะ พับลงมาแบบนี้เลยนะ แล้วก็ติดกับกระดาษไว้ นี่ ทำทุกด้านเลยนะ ด้านที่มันมีเทปรอดออกมานะคะ ก็ทำทุกอันเลย โอเค เราจะติด แล้วก็ตรงนี้ด้วย ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็คือติดเทปไปเรียบร้อยแล้วน้องก็จะไม่ขาดง่ายเหมือนเดิมแล้วนะนี่ โอเค จากนั้นนะคะเราก็จะพับน้อง ขึ้นมาอย่างนี้เนาะ พับก่อน พับทุกด้านนะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ก่อนเนาะ จากนั้นก็ดึงขึ้นอย่างนี้นะ พับสามเหลี่ยมแล้วก็ดึงขึ้น ใครจะพับเป็นรูปทรงไหนก็ได้นะคะ ใครอยากได้แบบไหนก็สามารถทำได้เลย นี่นะเราจะทำเป็นประมาณนี้ เราขอจัดทรงแป๊บหนึ่ง นี่นะ ใครจะเอาเป็นแนวตั้งแนวนอนก็ได้นะคะ แต่เราจะทำสกุชชี่ประมาณนี้แล้วกัน แบบนี้เลย อย่างนี้นะคะ จากนั้นก็ติดเทปนะคะ นี่เราจะพับครึ่งแบบนี้ แล้วก็ติดเทปตรงนี้กับตรงนี้ แล้วเหลือไว้ตรงนี้เอาไว้ยัดไส้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปติดเทปกันเลย ไปกัน เราต้องจัดทรงนิดหน่อยก่อน เพื่อให้น้องแบบเวลาทำแล้วไม่เลยออกมานะคะ ก็ติดเทปไปเลยจ้า วิธีนี้คือง่ายมาก เราได้สกุชชี่แบบอันใหญ่มาก แล้วก็ไม่ใช้เวลานานนะ นี่นะคะ ติดไปทีละด้านแบบนี้ดีกว่า ถ้าติดพร้อมกันมันจะไม่ค่อยโอเคเนาะ สุกแล้วเชิญจัง นี่นะคะ จากนั้นก็เหลือตรงนี้ เราก็เก็บติดเทปตรงนี้เหมือนกันนะคะ อยากให้ทุกคนให้คะแนนสกูชี่ตัวนี้ด้วยนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้ว คะแนนเต็ม10 เราอยากรู้ว่าทุกคนจะให้กี่คะแนนนะคะ อุ้ยเย่ ตกใจนึกว่ามันขาดหมด จากนั้นก็ติดเทปเลยครับ วิธีนี้ถ้าใครทำบ่อยอาจจะชำนาญนะทุกคน แต่ถ้าใครไม่เคยทำอ่ะก็จะยากนิดนึงเนาะ แต่ว่าถ้าหัดไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นนะคะ นี่ติดเทป เราก็จะเหลือ1รูแบบนี้นะคะ เราก็ต้องเช็คก่อนว่ารูข้างในเนี่ยมันมีรูช่องว่างไหม ถ้าเราใส่ไปเนี่ยเดี๋ยวลมมันจะออกได้เนาะ โอเค มันมีรูช่องว่างนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บ รายละเอียดด้วย นี่นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ไส้แล้ว ไส้ที่เราจะใส่นะคะ ก็จะเป็นนี่เลย อันนี้คือถุงพลาสติกเฉยๆนะคะ เราเอามา1อันนะคะ แล้วก็ยัดกระดาษทิชชู่ลงไปข้างในนะ ใครจะใส่มากน้อยแค่ไหนก็ได้นะคะ เราจะใส่สัก 4-5 แผ่นนะทุกคน จากนั้นก็ใส่ไส้อะไรก็ได้นะคะ ที่ทำให้มันนุ่มเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็ขยี้อย่างนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปตามที่ต้องการเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้เรายัดไส้เยอะแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝาแล้วก็ติดเทปเลยค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ติดเทปก็ง่ายๆเหมือนเดิม ก็ติดไปเลยนะ อันนี้คือง่ายมาก นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลองบีบกันเลยดีกว่า โอเค บีบเลยค่ะ นี่นะ เห็นไหมทุกคน เดี๋ยวเราจะลองบีบ เราก็จะขึ้นนะคะ น้องไม่อยู่กับที่นะ อันนี้คือดีมาก แล้วคือใหญ่มากอะ จัมโบ้มาก เสียงก็คือฟินมากนะคะ เดี๋ยวเราจะลองบีบแบบนี้นะ ถ้าใครมีสูตรสไลม์สูตรสกุชชี่สามารถแชร์ได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ นี่นะ คือน้องไม่อยู่กับที่อะถ้าบีบปุ๊บน้องจะขึ้นนะคะ แล้วก็สโลว์กว่าเดิมด้วย น่ารักมาก โอเคค่ะ คลิปนี้ปาก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนทำสกุชชี่จากกระดาษทิชชู่อีกแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าไปกัน เราจะหากระดาษทิชชู่มา2แผ่นแบบนี้นะคะ แล้วก็ติดเทปให้ทั่วๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ดึงออกมาเลยค่ะ แล้วก็พับนะคะ พับเทปเข้าอีกด้านหนึ่งนะทุกด้านเลยนะคะนี่ด้วย จากนั้นก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ให้พับเข้านะคะ เอาทางที่ไม่มีเทปนะคะ พับเข้าข้างในนะ แบบนี้นะคะ ให้ติดเทปนะคะ ตรงนี้กับข้างบนนะคะ แล้วก็เหลือรูไว้นิดนึงเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปติดเทปกันเลย ให้มันทองเหลือรูแค่รูเดียวแบบนี้นะคะ อันนี้คือติดเทปแล้วนะไส้นะคะก็จะยัดเป็นกระดาษทิชชู่ตัวเดิมเลยค่ะโอเคเดี๋ยวเรายัดไส้เข้าไปนะคะยัดไส้ด้วยกระดาษทิชชู่เสร็จแล้วนะคะ ก็ปิดปากน้องเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะสกูชี่กระดาษทิชชู่นะคะ เดี๋ยวเรามาลองบีบกันเลยดีกว่าไปกัน ค่อยๆขึ้นนะ อันนี้คือน้องขึ้นช้ามากเลยนะคะ